สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปทำสมุดภาพระบายสีสำหรับเด็กครับอันดับแรกให้เราไปที่ Chat GPT นะครับ เพื่อไปขอ prompt ก่อน ขอ prompt ในการสร้างภาพระบายสี เสร็จแล้วเราก็นำ prompt ที่ได้มาวางที่ตรงนี้นะครับสำคัญก็คือถ้าเราอยากได้สมุดระบายสีเป็น A4 แนวตั้งอย่าลืมมาคลิกตรงนี้ให้เป็น 3:4 นะครับ เพราะปกติแอปหรือว่า Canva AI เขาจะตั้งค่าเป็น 16:9 ให้เรามาคลิกตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็คลิกส่ง prompt ครับ ครับวาง prompt ลงไป เช่น สั่งว่าภาพวาดเส้นขาวดำสไตล์การ์ตูนน่ารัก มีสิงโตกำลังก้าวเดินในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ รอบๆมีต้นอาคาเซียและดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าสำหรับให้เด็กระบายสี คลิกส่งนะครับอ่านแล้วเราก็ดาวน์โหลดนะครับใช้เดี๋ยวเราเอาไปแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วเมื่อดาวน์โหลดเสร็จให้เราคลิกปุ่มสร้าง แล้วพิมพ์ตรงนี้ว่า A4 ตรงด้านล่างเราจะเลือกเอกสาร A4 แนวตั้ง เราจะโหลดรูปภาพมานะครับ ไปคลิกที่อัปโหลด อัปโหลดไฟล์เสร็จแล้วคลิกจะเห็นว่าพื้นมันไม่ใช่สีขาวนะครับ เราจะ remove background ต่อไปเราก็เพิ่มหน้า เพิ่มหน้าก็ไปเอารูปที่เราดาวน์โหลดรูปที่2มานี่อะไรขยายให้พอดีนะกระดาษของเรา Leave background remover หรือลบพื้นหลังนั่นเอง ถ้า Canva ของใครที่ลบไม่มีฟังก์ชันตัวนี้ก็ไปใช้ที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า background remove เดี๋ยวพิมพ์ว่า remove bg สมมติท่านไหนที่ต้องการ ได้ลักษณะที่ให้นักเรียนเขียนชื่อลงไปในรูปภาพเราก็ย่อลงมานิดนึงเอางานเรามาเราเว้นที่ว่างอันนี้ก็ออกมาด้านล่างเราก็จะพิมพ์ชื่อเพิ่มกล่องไปนะตรงนั้นเป็นฟอนต์ที่เราชอบนะครับขอไอติมขอศูนย์นี่ครับชื่อชื่อสกุลชั้นเดี๋ยวแค่เลขที่ขยายให้พอดีนะเรียบร้อยครับ หน้าอื่นก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ในลักษณะแบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ